สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหากินแบบเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ ที่พาพี่น้อง มาทำกับดักจีโปมนะครับผมเห็น นะ FC ถามมาหลายคนนะครับบอก ถามมาว่าบอกวิธีทำกับดักหน่อยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีนะครับก็ง่ายๆนะครับผม ก็มาดูอุปกรณ์ของเรานะครับผมว่าใช้อะไรบ้างอย่างแรกนะครับท่อ PVC ครับผม ประมาณ6หุ่นนะครับ อันนี้ผมตัดมา เรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณคืบหนึ่งพี่น้องครับนี่ตัดประมาณคืบหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับผมถ้าสั้นกว่านี้ก็ พี่โป่งไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ถ้าประมาณนี้ พอดีเลยนะครับผม แล้วก็มี ลวดครับผม ลวดนะครับไม่ต้องใช้ลวดใหญ่มากนะครับแค่พอดีนะครับลวดประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้พอดีครับผม แล้วก็พัดเต็ปนะครับผม แล้วก็คีมนะครับไว้ดัดลวดนะครับผม ขั้นตอนทำไม่ยากหรอกครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกก็เอาท่อ PVC นะครับไปเจาะให้เป็นรูแบบนี้ก่อนนะครับนี่ครับเป็นรูแบบนี้ครับ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้นะครับใช้ควงแบนก็ได้ใช้อะไรก็ได้แต่ผมใช้เหล็กแบบนี้ครับ เหล็กไปหามาจากไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอามาเจียให้มันแหลมแล้วก็เอามา เนี่ยครับเอามาเจาะนะครับใช้ไฟแล้วก็เจาะ ให้มันเป็นรูแบบนี้ฮะ <coughs> แล้วก็ เนี่ยลวดแบบนี้ครับผมแบนๆเนี่ยหรือไม่ต้องใช้ลวดแบบนี้ก็ได้นะครับผม แบบพวกกระป๋องโค้กครับกระป๋องโค้กกระป๋องเป๊ปซี่นะครับเอามาตัดนะครับ เนี่ยให้มันเป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวจะมาดัดให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผม นี่ ใช้ลวดแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้คีมปากอ้าแบบนี้ครับคีมปากอ้าเนี่ยให้ใช้เป็นคีมแบบนี้นะครับนี่มันจะได้เวลาเราดัดลวดเนี่ยมันจะได้ดูตรงนี้ด้วยครับว่าเราจะเอาให้มันกว้างหรือมันเอามันแคบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ดัดลวดไปเลยนะครับ ก็อย่าให้มันยาวมากนะครับผมประมาณนี้ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ได้แล้วก็ตัดออกเลยครับผม นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ไว้ใส่ข้างในนะครับผม พอได้ตัวนี้แล้วก็ มาดัด ลวดตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาหักงอเลยครับผมเดี๋ยวหักงอเลย ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอา ลวดที่เราดัดไว้เนี่ยครับไปลองดูครับผม นี่ต้องให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอย่าให้มันแน่นมากนะครับนี่ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ตัดออกครับ นี่จะได้ออกเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็รูตัวนี้ครับที่เราเจาะไว้ครับนี่เสียบเข้าไปเลยครับเสียบแบบนี้ครับผมให้ตัวนี้เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็เข้าไปในรูครับ แบบนี้มันยากไปครับผมเดี๋ยว ตัดเอาแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เราตัดตัวนี้ออกเลยก็ได้ครับนี่ให้มันเหลือประมาณนี้เลยครับสั้นๆแบบนี้เลย มันจะได้เข้ารูตัวนี้แบบเข้าได้เข้ารูตัวนี้ง่ายๆนะครับ นี่ครับผมเสียบ เข้ามาแบบนี้ครับผม แล้วก็ดัดลงครับนี่ดัดลงแบบนี้ นี่ครับมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับนี่ ดูข้างในครับผมนี่อย่าให้มันแน่นมากนะครับข้างในเนี่ยอย่าให้มันแน่นมากนะครับให้มันรวมๆเลยยิ่งดีครับนี่ เนี่ยให้มันอยู่เนี่ยอย่าให้มันเข้าไปลึกมากนะครับลวดตัวนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้เลยครับนี่จับดูครับเลยเห็นไหมมันจะออกรวมๆนะครับ นี่ครับ อย่าให้มันลึกมาก แล้วก็เอาผ้าเทปครับมาพัน แบบนี้เลยครับแค่ทับแค่เหล็กตัวนี้ไว้ก็พอแล้วครับแค่มันไม่หลุดอะ สักสองรอบ นี่ ประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ก็จับดูครับว่าเนี่ยมัน จะรวมๆนะครับไม่ต้องให้มัน แน่นมากนะครับให้มันรวมๆเลยยิ่งดีครับนี่ ส่วนข้างหลังตัวนี้นะครับ เราจะใช้อะไรก็ได้นะครับนี่ปิด ใช้ ฝา M100 ครับฝาขวด M100 ฝาขวดน้ำอัดลมได้หมดครับผม เอาอะไรใช้ก็ได้ครับผมที่มีนะครับที่หาได้ครับแต่เป็นผมเนี่ยผมใช้ลวดนะครับ ลวดก็ไม่ยากครับนี่ ดัดแบบนี้เลยนะครับ นี่หักอย่างนี้เลย นี่จะเป็นลักษณะนี้ ก็ง่ายๆครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่ง ใช้ลวดเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เวลาจีโปมเข้านะมันจะเห็นขี้ดินออกมาแล้วมันรู้เลยว่าจีโปมเข้าครับ มัน สังเกตง่าย ถ้าเป็นพวก ฝาน้ำอัดลมหรือพวก ไอเนี่ย มันดูยากครับผม แต่ว่า ไอ้พวกฝา M100 เขาก็ไปเจาะรูข้างหลังนะครับ เจาะรูข้างหลังแล้วก็ ดูว่าขี้ดินมันออกหรือเปล่า <coughs> ก็เอาผ้าเทปพันเหมือนเดิมครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับผมนี่ ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับผม ทำไม่ยากนะครับผมเอาลองไปใช้ดูครับผมเอาลองไปทำดู เนี่ยขอให้แต่มัน ข้างในนี้มันรวมๆอย่าให้มันแข็งมากนะครับเวลาจีโปมันเอาดินเข้ามามันจะได้เข้าไปเลยนะครับผม แล้วข้อดีของรูที่เป็นแบบนี้นะครับมัน จะสว่างและทีเนี้ย พอจีโปมันเข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะเอาขี้ดินมาทะลุตรงนี้เลยครับผมแล้วทีนี้มันก็ออกไม่ได้นะครับ ก็ขั้นตอนมีแค่นี้นะครับผม <coughs> ก็สำหรับ FC ที่ขอมาก็ จัดให้แล้วนะครับผมทำง่ายๆนะครับผมก็เอาไปลองทำดูนะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมใครที่ชมมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นายเอลด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม